สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวี วี่ Newsวันนี้นะคะแอดก็จะมาพูดถึงกรณีที่ล่าสุดเนาะเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนี่แหละนะคะสำหรับนิลุยนะคะก็คือผู้จัดการยุ้ยหรือนิลุยที่หลังจากได้ เลิก กับต้อมน้อยนะคะก็ได้ออกมาพูดเนาะ พูด ประมาณว่าเสียใจนะคะรู้สึกเสียใจเนาะแต่ก็เก็บอาการกรณีที่เลิกกับต้อมน้อยนั่นเองนะคะซึ่งก็นิลุยก็ได้ ลงคลิปในเพจ นิลุยชาแนลนะคะเพจ Facebook ของนิลุยชาแนล ก็คือโดยข้อความที่โพสต์ก็คือ15 ปีทำไมจะไม่เสียใจอยากให้เข้าใจเราสองคนขอบคุณที่ยังรักกันนะคะก็คือ มันก็เป็น ประเด็นแล้วก็ทำให้ FC นะคะหลายๆท่านก็ ยังคง สงสัย ยังคง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สงสัย ในการเลิกกันครั้งนี้ของทั้งสองคนระหว่างนิลุยกับ ต้อมน้อยนะคะก็คือ ก็สงสัยว่าเลิกแค่ไปดูแลพ่อกับแม่ทำไมต้องถึงขั้นเลิกกันอะไรประมาณนี้ก็นิลุยก็ได้ออกมา โพสต์มา พูด ให้ความกระจ่างชัดเจนนะคะว่านิลุยจริงๆแล้วเลิกกันกับต้อมน้อยในครั้งนี้ก็คือมีเหตุผลก็คือไปดูแลพ่อแม่เนาะแต่ก็ ออกมาพูดประมาณว่าเสียใจนะคะแต่ก็เก็บอาการเนาะและก็นิลุยก็ยอมรับว่าเสียใจแต่เก็บอาการคือคนเราอยู่ด้วยกันมาตั้ง15ปีเนาะเป็นผัวเป็นเมียอยู่ด้วยกัน มีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุขดูแลกันและกันมาตั้ง15ปีเนาะสร้าง ครอบครัวสร้างฐานะมาด้วยกันทำไมจะไม่เสียใจเนาะแล้วก่อนหน้านี้ก็คือคุณแม่ต้อมคุณแม่ของนิลุยก็ออกมาพูดออกมายืนยันว่าทั้งสองคนก็เลิกกันจริงๆนะคะไม่ใช่ทำคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เลิกกันมีญาติผู้ใหญ่มาคุยมาตกลงกันแบ่งสมบัติกันแต่ทั้งสองคนก็คือยังไปมาหาสู่เนาะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะรวมทั้งนิลุยก็ ยังดูแล แล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้การอุปการะไหมก็คือดูแล take care ลูกชายของต้อมน้อยก็คือน้องพัดนะคะก็ยังทั้งสองคนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ร่วมงานกัน ในบางครั้งบางคราอยู่นะคะซึ่งก็ ครั้งนี้ก็เหมือนกันที่นิลุยออกมาโพสต์นะคะ15ปีทำไมจะไม่เสียใจอยากให้เข้าใจเราสองคนขอบคุณที่ยังรักกันก็ ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ทำเอา FC แฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาแสดงเนาะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจนะคะ ก็ บางคนก็เป็นกำลังใจให้ แต่บางคนก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่หายสงสัยว่าทำไมเรื่องแค่นี้ถึงขั้นเลิกกันเนาะ แต่ส่วนมากเสียงส่วนมากก็คือให้กำลังใจแยกกันอยู่ บ่ต้องว่าเลิกกัน คำว่าเลิกกันมันเจ็บมากบางคนนะคะ ก็คือ FC เนาะที่ คือยังรักแล้วก็ยังภาพยังติดตาอยู่เนาะ เกี่ยวกับความรักความอบอุ่นที่สองคนมีให้กันและกันนะคะ อีกท่านหนึ่งก็ได้เข้ามา แสดงความคิดเห็นนะคะ โดยท่านนี้บอกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวบางทีก็อยากใช้ชีวิตคนเดียวรักกันแหละแต่ ความหวานมันน้อยลงเข้าใจเลยค่ะ ทางนี้ก็ผ่านมาแล้ว นี่คนที่เข้าใจเนาะ รักทั้งสองคือเก่าจ้า ป่านนั้น ยุ้ยก็ยังเลิกกันกับต้อมอยู่ นางก็ดูแลยุ้ยดีนะ อะไรประมาณนี้นะ อีกท่านนี้บอกว่าค่อยคิดว่าค่อยเข้าใจนิลุย นิลุยคงอยากให้ต้อมไปเจอคนที่ให้ความสุขเขาได้ด้วยนะ นิลุยเขาไม่สบายด้วยไง ไม่ได้เป็นแบบแต่ก่อน แม่ก็ห่วงนิลุย นิลุยลึก นิลุยไปไหนไม่สะดวก ยกใดก็ไม่ได้ เกิดไปล้มทำไงอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆอย่างที่แม่ออกมาพูดก็คือ นิลุยก็เคยประสบอุบัติเหตุเนาะ ซึ่งก็แม่ต้อมก็เป็นห่วงนะคะ เพราะว่า คนที่เคยประสบอุบัติเหตุเนาะ ทำอะไรก็จะติดติดขัดขัดนะคะ นิลุยก็ คือ แม่ก็ยัง take care เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องอะไรเนาะ แต่นิลุยก็คือมีหน้าที่แค่ไปในงานแสดงคอนเสิร์ต ไปงานหมอลำกับแพรวพราวแสงทองนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็แม่ จะเป็นคนดูแล เนาะ จริงๆถ้าใครติดตามนิลุยก็จะรู้นะคะ ว่านิลุยก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก่อนหน้านี้ต้อมน้อยก็ดูแลเอาใจใส่นิลุยเป็นอย่างดีนะคะ และก็หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมแยกกันดูแลครอบครัวทำไมต้องเลิกกันเป็นสามีภรรยาเหมือนเดิมได้ไหมคะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นความต้องการ ของ FC นั่นเองนะคะ บางท่านถึงขั้นถามว่าต้อมน้อยผิดอะไรหรอถึงเลิกกันอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็เป็นคำถามที่ FC จริงๆแล้วก็คือเป็นห่วงแล้วก็อยากให้ ทั้งสองคนคือไม่อยากให้เลิกกันเนาะก็อยากให้ทั้งสองคนรักกันเหมือนเดิม แต่ทำไงได้ล่ะเนาะมันก็เป็นเรื่อง ของคนสองคนที่เขาก็คุยแล้วก็ตกลงกันแล้วและก่อนหน้านี้แม่ของนิลุยก็ได้ออกมาพูด มาย้ำมา พูด ประมาณว่าให้ความกระจ่างแล้วว่าทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะกันหรืออะไรนะคะเลิกกันก็คือต่างคนต่างไปดูแลพ่อ ดูแลแม่ของตัวเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังบางช่วงบางตอนของนิลุยที่ออกมาพูด ครั้งนี้นะคะก็คือ จริงๆแล้วนิลุยก็เสียใจแต่เก็บอาการนั่นเองนะคะดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ยาย อัน FC ว่า
ยัง
ลูกเฮ็ดคอนเทนต์เลิกกันอีหลีบ่ แม่นเฮ็ดคอนเทนต์อีหลีบ่หรือเลิกอีหลี
ก็เลิกอีหลีตัวเนาะ ก็เลิกให้คอนเทนต์เนาะ เลิกอีหลีตัว แล้วก็เมียอยู่บ้านน้ำพอเรา พอน้ำลูกแล้ว เอาขนของเมียแล้ว แต่ว่างัวกับกล้วยนี่ลุยให้อยู่แต่ว่าเราบ่ทันได้มาเอา
บ่ทันมีขอกใส่
เราบ่ทันได้มีขอกคือ งัวก็ให้สองตัวว่ะกล้วยก็ให้กล้วยให้ยักตัวกล้วยก็ให้เบิด
กล้วยให้เบิด
ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว
ซุ่มเอามาส่ง
กล้วยบ่ หากับสามเป็นแปดตัว ให้เราไปเลี้ยงเอา กับพ่อน้อง
FC ว่าอันเฮ็ดคอนเทนต์นั่นตัวพี่น้องบ่เพิ่นว่า
บ่ละตัวเฮียงเนาะ
เอาผู้เฒ่ามาเว้ากันแล้ววะ
เอามาบอกแล้ว เอิ้นผู้เฒ่ามาบอกกันแล้วแตะเมือเพิ่น เอาขนของเมียแล้ว มันก็ให้ย่อยๆอยู่ แม่ก็ให้น้ำมีดอกว่าที่ตัวลูก
ให้อยากได้เมียไปนำ
เมียไปนำก็บ่ให้ไปแล้วเนาะ เมียก็สิเลี้ยงแม่กับพ่อพ่อก็ไปเลี้ยงพ่อตัว
พี่น้องแม่ขอไปขอการ ไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินล้างถ้วยล้างบวงเพิ่นให้นำเพิ่นบ่ได้ดอก นิลุยก็บ่ได้แข็งแรงปานนั้น
อยู่พี่ก็มีแต่แม่เฮ็ดให้กินเนาะ ไปอยู่พุ่นจะไปเฮ็ดเพิ่นกินได้จังได คันอยู่พี่ท่านไปพุ่นเฮ็ดได้อยู่พี่ก็ต้องเฮ็ดได้ตัว มันเฮ็ดบ่ได้มันบ่แข็งแรง ลูกเต้าลูกอันอุบัติเหตุเนาะ ว่าลูกสิบ่ยังตัว ลูกยังอยู่นำก็ดีหลายล่ะพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้กับแม่ก็เฮ็ดให้เบิด ภูมิใจแฮง ที่ลูกบ่ได้จากไป เว้าแล้วมันก็น้ำตาออกแล้วบัดนี้ ไห้จนว่าบ่มีน้ำตาจนน้ำตาสิเป็นเลือดพี่น้องเอ้ยแต่ลูกข่อยอุบัติเหตุ มันที่ตรวจลูกเนี่ย
อ๋อบ่คิดพ้อ
ตอนต้อมน้อยเราก็ดูแลเมียเราดีอยู่
เออบ่คิดพ้อบ่ตอนป่วยดูแลกันคิดพ้อก็คิดพ้ออยู่หั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ อยากดูแลพ่อเนาะ
ก็มีแนวให้จากไปนะพี่น้อง คนเฮาบ่จากเป็นก็จากตายละ
อืม
อยู่คนละหม่อง คันเพิ่นไปได้ก็ไปคันเพิ่น
เพิ่นก็ยังมาหยังเพิ่นก็มาอยู่
คิดว่าอยากกลับมากะ กลับมาอยู่แต่ว่าซุ่มปันให้ก็ยังเบิดเด้อ <laughs> อันเบิดแล้วไปมาเด้อ <laughs> ตอนนั้นสิมาก็ต้องให้ยังคือเก่ายังให้กลับมา มันไปขายเบิดแล้วอยากกลับมาบ่ให้กลับมาแล้วให้หาได้คือเก่าพุ่นล่ะจังสิกลับมา ฮักอยู่ก็บ่ได้ซังดอก แต่ว่าเราก็ ถึงเวลาเราจะไปอยู่นำพ่อเรา ตอนเราไป อยู่ก็อยู่นำแม่ แม่ไว้ไปได้แม่คิดฮอด ไปเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก เฮ็ดนั่นโน่นนี่นั่นบ่ได้ เราบ่แข็งแรง
คุณแม่ต้อมนะคะ
แต่เราย่างอยู่ซื่อเราก็ สะดุดอยู่ลางเทื่อ แต่ฝนตกมาพังพายพายลงไปรถไปล้มบาน ล้มแล้วก็บ่บอกแม่ บ่บอกไผอาเทื่อมันเจ็บเพิ่นจังถือทิ้งไข้ บัดจังพาไปหาหมอจังว่าเพิ่นล้ม อยู่มาเมาะแม่ๆอย่างนี้ล่ะ เพิ่นก็เลี้ยงหมาเพิ่นละเพิ่นบ่มีลูกเนาะเพิ่นก็ เว้ากับหมากับ เพิ่นล่ะ
อะไรกลับมา
อืม <laughs> เด็กก็ภูมิใจแล้วแม่นั่นน่ะ
คุณแม่ต้อมนะคะ มาได้
แต่เราแข็งแรง
คอนเท นต์พี่น้องผู้เฒ่ามาเว้ากันแล้วเรียบร้อยนะคะ
เราแล้วก็ได้คอนเทนต์ ปลาอีลีนล่ะแยกกันอยู่อีลีนล่ะ
โอเคนะคะ คือบ่เหงาบ่เศร้าบ่เสียใจ คนเฮาอ่ะอยู่กันมา15 ปี มันก็ต้องเสียใจค่ะ เสียใจอยู่แล้วล่ะ อยู่กันมา15 ปีป่านนี้ แต่ว่าข่อยเก็บอาการ เรา ข่อยจะเป็นคนเก็บอาการไว้ข้างในจะเป็นคนที่เก็บอาการมากที่สุด สวัสดีค่ะสวัสดี FC นิลุยนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาชี้แจงเรื่องที่ทุกคนมาคอมเมนต์หลังจากที่ถ่ายคลิปคุณแม่ต้อมลงบางคนก็ว่าคุณแม่เพิ่นแพงลูกบ่อยากให้ลูกไปอยากให้ลูกเลิกกันบ่ ที่ว่าลูกบ่แข็งแรงบางคนก็ว่าบ่แข็งแรงเป็นอย่างคือขึ้นเวทีเต้นได้เป็นอย่างคือยังห่าวดองดองเต้นดองดองอยู่ แล้วก็นิลุยบ่เสียใจเลยบ่ คือห่าวคือซืนคือยิ้มคือหัวแท้ วันนี้จะมาตอบนะคะว่าสำหรับคุณแม่ เพิ่นบ่ได้อยากให้ลูกเลิกกันดอกพี่น้อง กับเพิ่นคิดเป็นห่วง เพิ่นแพงข่อย เพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ เฮาก็เกือบเอาชีวิตบ่รอดก็ว่าได้ แม่เพิ่นก็แพง แพงเฮา เพราะว่าเฮาเป็นลูก ถึงเฮาจะอิหยัง เฮาจะว่าเฮาแข็งแรง เฮาจะนู่นนี่นั่น เฮาจะบอกเพิ่นว่าเฮาบ่เจ็บบ่ปวดบ่หยัง แต่เพิ่นก็รู้ว่าลูกเป็นยังไง เพิ่นก็ฮักของเพิ่น เพิ่นก็แพงของเพิ่นนะคะ แล้วว่าการที่ขึ้นเวที แล้วเฮาขึ้นไปคือเต้นดองๆ คือห่าวดองๆ คือจั่งบ่เจ็บบ่ปวด ข้อยจะบอกเลยว่า ข้อยเจ็บค่ะ แต่ข้อยเก็บอาการ เพราะว่าขึ้นเวที เฮาบ่จำเป็น เขามาดู คนมาดูเราอะ จำเป็นจะต้องมาดูว่าเรามานั่งเจ็บ มานั่งปวด มานั่งทุกข์ มานั่งทรมานไหม เขาก็ต้องมาหาความสนุก มาดู มาให้กำลังใจ มาเบิ่งคนเอนเตอร์เทน คนร้อง คนลำ คนม่วน บ่ได้ว่าจะมานั่งเจ็บนั่งปวด ข้อยก็ขึ้นไปก็ทำหน้าที่ตามปกติของข้อย ลืมนะคะว่าข้อยน่ะเกิดอุบัติเหตุไง ผ่าตัดทั้งสะโพกนะคะ ผ่าตัดรอบเอวเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง และใส่เหล็กอ้อมสะโพกนะคะ ใส่เหล็กอ้อมสะโพก แล้วกลางคืนตอนนอน ข้อยนอนนี่ ก็เป็นตะคริว วันละ 3-4 ครั้ง ต้องลุกขึ้นมายืน ลูกๆ ทีมงานนี่สิฮู้ดี เพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่นำข่อย นอนอยู่นำกัน เวลาไปบ้านพักบ้านหยังนี่ เดิกๆ นี่ฮู้เมื่อขึ้นมานี่ข่อยสิตื่นมายืน ลางคนฮู้เมื่อขึ้นเหลียวเห็นข่อยก็ตกใจว่าแม่นผีพุ้นล่ะพี่น้อง ต้องลุกขึ้นมายืน ลุกขึ้นมานวดจนกว่าจะหายนะคะ ขาข้างซ้ายนิลุยนิ้วกระดิกไม่ได้ นิ้วขาข้างซ้ายกระดิกบ่ได้ ติงได้นิดๆ หน่อยๆ แต่ว่ากระดิกไม่ได้ ไม่เหมือนคนปกตินะคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่ อันนี้อยากให้เข้าใจว่า เห็นข่อยม่วนซื่นนี่ บ่เจ็บบ่ปวดนี่ แต่ที่จริงมันเจ็บ แต่ข่อยบ่ว่าข่อยเจ็บข่อยปวด บ่ว่าข่อยทุกข์ เพราะว่าข่อยย้านคนรอบข้างเป็นห่วง ย้านคนใกล้โตเป็นห่วง ย้านเอฟซีที่ติดตามมาคักๆ ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮานี่เป็นห่วง ข้อยก็พยายามใช้ชีวิตให้มันปกติมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะคะ ข่อยก็เลยบ่เห็นว่าข่อยเจ็บข่อยปวดข่อยหยัง แต่เวลาเดินจะสังเกตว่าข่อยย่างบ่เที่ยง เพราะว่าขาข้างซ้ายข่อยมันกระดิกบ่ได้ และอีกข้อหนึ่งว่าข้อยคือบ่เหงาบ่เศร้าบ่เสียใจ คนเฮาอ่ะ อยู่กันมา 15 ปี มันก็ต้องเสียใจค่ะ เสียใจอยู่แล้วล่ะ อยู่กันมา 15 ปีป่านนี้ แต่ว่าข้อยเก็บอาการ ข้อยจะเป็นคนเก็บอาการไว้ข้างใน จะเป็นคนที่เก็บอาการมากที่สุด และสิบ่ค่อยโหวกเวกโวยวาย บ่ค่อยแบบฟูมฟาย บ่ค่อยอีหยังนะคะ เพราะว่าคือร่างกายเราอ่ะ นิลุยอ่ะ เป็นคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ เต้นบ่ท่อกัน ข้างขวาเต้นช้ากว่าข้างซ้าย หรือข้างซ้ายเต้นช้ากว่าข้างขวานี่แหละ ตอนนั้นคุณหมอตรวจเจอ แล้วก็มันจะเป็นภาวะที่หมอบ่อยากให้พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อยก็ทำงานมันก็ทำไม่ได้ ไม่อยากให้มีเรื่องคิด ไม่อยากให้เหนื่อยมากๆ มันจะเฮ็ดให้เฮาวูบ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาเสียชีวิต ถ้าผู้ใดเคยเป็นโรคนี้ก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ข้อยก็เลยบ่อยากคิด เราไม่อยากคิด ไม่อยากมาเก็บมาใส่ใจเรื่องที่มันทำให้เราทุกข์ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงวันไหน ถ้าข้อยมานั่งทุกข์นั่งไห้ คนที่จะเสียใจที่สุดก็คือคุณแม่ คุณแม่เป็นความดัน คุณแม่เป็นความดันสูงนะคะ ถ้าเฮาทุกข์ ถ้าเฮานี่เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิคิดนำเฮา ข้อยก็เลยพยายามเก็บอาการไว้ข้างใน พยายามใช้ชีวิตให้มันปกติ พยายามเป็นคนใจกว้าง และไม่เคยคิดว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องได้แยกกัน ทำไมต้อง บ่เคยถามว่าทำไมเราถึงต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้ว ที่ผ่านมาข้อยเฮ็ดดีที่สุดแล้วพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่มีคำถามข้องคาใจข้อยว่าทำไม มันไม่มีในใจเลยว่าทำไม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเคารพการตัดสินใจของทั้งสอง แล้วที่ไปก็เป็นการ บ่แม่นว่าข้อยไล่เขาไปเด้ มันเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย และเขาก็เลือกที่จะไป เลือกที่จะไปดูแลพ่อเพิ่น ถ้าจะอยู่ข้อยก็ต้องไปอยู่ฝั่งนู้น ข้อยก็เลยต้องตัดสินใจ นี่ล่ะพี่น้อง ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ บ่อยากให้ตีโพยตีพาย บ่อยากให้แบบนู่นนี่นั่น แต่ว่าก็เข้าใจอยู่หรอก คนรักคนเกลียด คนบ่มักเพิ่นก็บ่มักคือเก่า คนฮักเพิ่นก็เข้าใจเฮาในสิ่งที่เฮาเว้านะคะ แล้ว โอเคค่ะ วันนี้ก็มากับคอปเตอร์นะคะ และคลิปที่ข้อยถ่ายลงไป คลิปนี้ที่ถ่ายลงไป ผู้บ่มักเพิ่นกะจะมาคอมเมนต์คือเก่าว่าจังสันจังสี่คือเก่านะคะก็จะหาขอมาคอมเมนต์หาขอมาเว้าหาขอมาอ่านคือเก่าถ้าถามว่าไม่คิดถึงตอนป่วยที่ต้อมน้อยดูเลยก็คิดถึงค่ะคิดถึงหมดนั่นแหละการกระทำสิ่งที่ดีก็เราถึงบอกว่าเราไม่อยากทะเลาะกันบ่อยากผิดใจกันเข้าถึงจดจำแต่สิ่งที่ดีที่ดีต่อกัน ไม่อยากทะเลาะกับใครไม่อยากผิดใจกับใครก็เลยเคารพการตัดสินใจแล้วก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่มีให้กันว่าจำเป็นจะต้องไปเกลียดไปขมถามว่าข้อเสียข้อดีมันมีข้อเสียข้อดีมันมีทุกคนค่ะอย่างข่อยข่อยก็มีข้อเสียแต่ข้อดีข่อยก็มีอย่างต้อมน้อยเพิ่นก็มีข้อเสียแต่ข้อดีเพิ่นก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะคิดว่าเอาข้อเสียของกันและกันมาคิดมันก็สิผิดกันไปตลอดพี่น้องเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันตัดสินใจไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเราก็นึกถึงแต่ข้อดีที่มันเกิดขึ้นข้อดีที่มันเคยมีที่ผ่านมามันมีเยอะเราก็จะจำแต่สิ่งดีๆที่มีให้กันมันจังสีบ่เป็นทุกข์พี่น้องเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทุกข์มานั่งเสียใจมานั่งร้องไห้ไม่กันบ่เป็นอันกินอันนอนบ่เป็นกัดอันทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากเป็นแบบนั้นค่ะคือชีวิตเรามันเหลือน้อยค่ะอยากมีความสุขอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันหรือไม่ก็อาจจะแยกทางกันไปเลยอาจจะต่างคนต่างมีคนใหม่มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเพราะว่าณวันนี้เราชัดเจนแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจบ่อยากให้พาดพิงไปถึงไผทั้งสิ้นนะคะอยากให้มันจบเพียงแค่ในสิ่งที่เราชัดเจนของทั้งสองคนนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ